สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมนึกดวงประทีปนะครับ เป็นประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลชัยฤทธิ์บ้านดอนงิ้วแห่งนี้ แล้วก็เป็นศูนย์ชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สนับสนุนโดยธกสนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์เครือข่ายสปกของอำเภอไชโยครับ ในศูนย์ของเราก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมหลาย ๆ ด้านนะครับ อย่างเช่น ด้านการลดต้นทุนการผลิตนะครับ การทำน้ำหมักชีวภาพ การทำสารชีวพันธุ์ แล้วก็มีการแปรรูปสินค้าครับ ซึ่งประกอบไปด้วยยกตัวอย่างเช่น การลดต้นทุนการผลิต เราก็จะมีการมีฐานเรียนรู้ การทำน้ำหมัก เช่น ยากำจัดแมลง ยาฆ่าเชื้อรา แล้วก็ฮอร์โมนพืช อย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู แล้วก็อีกฐานหนึ่งก็ฐานสารชีวพันธุ์ซึ่งในฐานชีวพันธุ์ก็จะมีเชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเรีย แม้แต่เมตาเดเซียมนะครับ ซึ่งกำจัดแมลงและเชื้อราเหมือนกัน แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการแปรรูปสินค้า เช่นโรงสีข้าวชุมชนนะครับ แล้วก็เอาปลายข้าวที่เหลือนำมาทำข้าวเกรียบงา แล้วก็มีการแปรรูปปลาส้ม มีกล้วยม้วน มีอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ก็จะมีเครือข่าย ก็จะมีอย่างเช่นทำไม้กวาดทางมะพร้าวไม้กวาดอ่อนด้วยนะครับนะฮะ ทีนี้ก็เราก็จะมาสาธิตเลยนะครับว่าการทำฮอร์โมนไข่ซูเปอร์พลัสเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสาธิตทำกันเลยนะครับ การทำฮอร์โมนไข่ซูเปอร์พลัสเนี่ยก็จะประกอบประกอบไปด้วยไข่ไก่ครับสองกิโลครึ่งนะฮะอย่างที่เห็นข้างหน้า แล้วก็กากน้ำตาลสองกิโลครึ่ง แป้งข้าวหมากหนึ่งลูกนะครับนมเปรี้ยวหนึ่งขวด แล้วก็พิเศษถามว่าทำไมถึงต้องเป็นพลัส เพราะว่าเราต้องเติมไคโตซานตัวนี้ไปห้าลิตร แล้วก็ตัวคีเลตพืช ในตัวคีเลตพืชจะมีธาตุธาตุอาหารทั้งหมดสิบเจ็ดชนิด เพื่อเพิ่มลงไป เขาเรียกว่าเคมีสังเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำกันเลยครับ ไข่นี่สองกิโลครึ่งนะครับ เพราะว่าผมชั่งไว้แล้ว เปลือกไข่นี่เราไม่ทิ้งนะครับ เปลือกไข่นี่เดี๋ยวเราก็ต้องไปตำถ้ามีโมลิเนกเราก็บดให้มันป่น เพราะว่าเปลือกไข่นี่จะไปเพิ่มแคลเซียมให้กับพืชนะครับ เราไม่ทิ้งนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ หลังจากเราตอกไข่ใส่แล้วครบสองกิโลครึ่งเราก็จะเติมนมเปรี้ยวลงไปนะฮะ หนึ่งขวด คนไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งขวดนะ แป้งข้าวหมากหนึ่งลูกครับแต่ว่าเราบดไว้แล้วหนึ่งลูกนี่นี้ ใส่เลย กากน้ำตาลครับ ถ้าไม่มีกากน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับสองกิโลครึ่งนะอันนี้ผมชั่งมาแล้วนะสองกิโลครึ่งนะครับ เปลือกไข่ที่เห็นนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะครกตำหรือมีเครื่องปั่นก็จะไปปั่นนะครับเอามาหมักรวมกันเพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับพืชนะครับทำให้พืชแข็งแรงนะครับ ทำแล้วจะออกมาเป็นสีนี้นะฮะแต่ถ้าเป็น น้ำตาลทรายแดงก็สีก็จะสวยกว่านี้หน่อย นะครับ เสร็จแล้ว คนทุกวันนะครับเช้าเย็นจนครบสิบสี่วันพอครบสิบสี่วันแล้วหลังจากนั้น เราเติมตัวคีเลตพืชลงไปนะครับเพราะตอนนี้เราทำเสร็จครบสิบสี่วันก็จะเป็นฮอร์โมนไข่ธรรมดา แต่ถ้าเราเติมสองตัวนี้ลงไปจะกลายเป็น ซุปเปอร์พลัสทันทีนะครับอย่างที่บอกว่าคือซุปเปอร์พลัสคือเร่ง เร่งทุกอย่างครับเร่งเร่งดกเร่งรากเร่งต้นเร่งใบเร่งผลเพิ่มน้ำนมเร่งแป้งเพิ่มน้ำหนักก็จะอยู่ในตัวนี้เสร็จเลยครับไม่ต้องไปใช้สารเคมีทั้งสิ้นครับนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับตะกี้เราบอกไปแล้วว่าพอครบสิบสี่วันนะฮะเราก็เติมตัวคีเลตพืชกับตัวคีเลตพืชหนึ่งกิโลกรัมแล้วก็ ไคโตซานห้าลิตรเสร็จแล้วนำมาใช้ได้เลยอัตราส่วนในการใช้ก็คือยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับก็คือ ถ้าจะเอาแบบถ้าเป็นพวกแตงกวามะเขือถั่วฝักยาว พวกนี้ แนะนำให้ใช้สามวันลดสามวันฉีดก็คือสามวันลดก็คือยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเอาไปลดที่โคนต้นพอครบสามวันก็เอายี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรไปฉีดพ่นเข้าทางใบทำเวียนอยู่อย่างเงี้ยให้ได้สามรอบมันมันเท่ากับเก้าหนนะครับแล้วมันก็จะติดดอกเป็นเป็นบ้าไปหลังแล้วก็จะดกจริงๆนะครับผู้ที่สนใจนะครับจะติดต่อโดยตรงนะครับหาผมโดยตรงก็ มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับที่ สมนึกดวงประทีปนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ สอง สามนะครับหรือกดติดตามที่ Facebook ผมก็ได้ครับสมนึกดวงประทีปนะครับครับผมหรือ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ